อะไรสอง
ครั้งนี้เอาจริงนะครับรอบที่หนึ่ง อันนี้ใช้ความ แม่นยำ โอ้โห รอบแรกครับ0คะแนนนะครับไม่เข้าเป้านะฮะ ดึงเบาไปหรือเปล่า รอบที่สองครับ ปรับมุมมีเปลี่ยนมุมด้วย ถ้าพร้อมแล้วก็ยิงได้เลยนะครับ โอ้โห นอกกรอบนอกกรอบ รอบที่สาม
รอบสุดท้ายนะฮะ
เดี๋ยวเราชมเครื่องด้วยนะครับ นี่ฮะ หน้าตาคนยิงฮะ3คะแนนนะครับ3คะแนน
ไลฟ์สด
โอเค
ไลฟ์สด
กลุ่มต่อไปครับ เดี๋ยวไปดูย้อนหลังได้ฮะ กลุ่มที่3ครับ เขาไปปรับมาแล้วฮะตอนแรกเขาใช้ความรู้สึกฮะตอนนี้เขามีสเกลฮะ
เปล่า ป้าบอกแล้วว่าใส่นี้
เอาเปล่าเหรอคนละกลุ่มคราวนี้ให้ลองครับ1รอบ โอ้โหค่อนข้างแม่นยำฮะ เข้าแก้วได้10คะแนนนะครับ รอบแรก ผมมันกลัวกล้องจริงๆ3คะแนนนะครับ3คะแนน รอบที่2ครับ0นะครับ0รอบสุดท้าย โอ้โห เท่าไหร่เนี่ย5คะแนน โอเค กลุ่มต่อไปครับผม กลุ่มต่อไปครับ
มาวะ
พวกอันนี้กลัวกล้องกัน นี่
ไม่กลัว
ของจริงของจริง
อาจารย์ว่าทีไร ได้สักที ปาดว่าเพื่อ
กลุ่มนี้มีวัดระยะยืดด้วยนะครับ
ปาดกว่าปาดกว่าไอ้นี่
เฮ้ยคว้าไปคว้าไป
เอาไม่มีกล้องเหรอ
จับตูด
มีคนดูตั้ง1คนเนี่ย
ใครดูอ่ะ พาเลยไปดูไปปั้นไปดูเร็ว
เฮ้ย
โอ้ใกล้เคียงใกล้เคียง
ไปดู
อันนี้ทดลองครับ
เอ้ยอันนี้อย่าเพิ่งอย่า
ของจริงรอบที่1ครับ กี่เซนกี่เซน โอ้โห3คะแนนนะครับ ของจริงครั้งที่2
ศูนย์
เฮ้ย
ลมพัดลมพัด
ปิดพัดลมปิดพัดลม